สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีทั้ง แปดเก้า เค ด้วยนะคะ <laughs> ก็ เอ่อ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Thinking นอกรอบนะคะ พวกเราทั้งสองคนมารายงานตัวทุกวันค่ะ
ครับ
นุ้ยกับสแตมนะคะวันนี้ก็อีกเช่นเคยค่ะ
ครับ
เราก็มาชวนคุณผู้ชมที่ชมไลฟ์ TikTok อยู่ตอนนี้พูดคุยกันเนาะในหลากหลายประเด็นเลย
ครับ
แต่ว่าวันนี้เราก็ทุกๆวันแหละ เราก็จะเริ่มด้วยประเด็นของข่าวกีฬาเนาะ เมื่อวานดูเหมือนมี มีเรื่องฮือฮาของข่าวกีฬาอยู่เหมือนกันนะ
ครับผม
ใช่ไหม เป็นเรื่องอะไรคะ
ก็เรียบร้อยแล้ว
อืม
เอริก เทนฮากครับ ถูกพ้นออกจากตำแหน่งกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
อืม ครับ
เรียบร้อยแล้ว ก็ตามตามที่แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการ ก็เรียบร้อย
อืม
ปลิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ครับผมหลังจากที่เว็บไซต์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ออกแถลงการณ์นะครับว่าเอริก เทนฮากเนี่ยได้ออกจากผู้จัดการทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยเทนฮากเนี่ยได้รับแต่งตั้งเมื่อเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็สามารถพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยคว้าแชมป์ได้ สอง ถ้วยใน สอง ปีที่แล้วก็คือคว้าแชมป์เอ่อคาราบาวคัพนะครับ แล้วก็ปีที่แล้วคว้า เอฟ เอ คัพได้นะครับ อันนี้คือผลงาน สอง ปี สอง แชมป์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ค่ะ
แต่ลูกเกมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองเนี่ย
อืม
ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ก็แล้วยิ่งผลงานของฤดูกาลนี้เนี่ยก็ยิ่งไม่ดีเลย ล่าสุดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ไปแพ้ให้กับเวสต์แฮม สองประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้ก็รั้งอยู่อันดับที่ สิบสี่ ของตาราง จาก เก้า นัดเนี่ยมีเพียงแค่ สิบเอ็ด แต้มนะครับ และแถมเอ่อยูโรป้าก็ยังอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ก็ต้องบอกว่าเอ่อผลงานไม่ดีเลย
อืม
เอริก เทนฮากชาวดัตช์เนี่ย <coughs> ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มีภาพหลุดออกมาด้วยนะว่าแบบเขาอยู่ที่สนามบินเมืองแมนเชสเตอร์ที่กำลังจะบินออก นั่นคือ action สุดท้ายของเอริก เทนฮากในเมืองแมนเชสเตอร์นะครับ อืม อีกข่าวหนึ่งข่าวดังเลย บัลลงดอร์ก็ได้นักเตะบัลลงดอร์แล้ว นั่นก็คือโรดี้นักเตะกลางรับ
บัน อืม บัลลังก์ดอหรือบัลลง
ของ บัลลงดอร์ครับ
อ๋อ อ๋อเป็นภาษาทับศัพท์อะไรเงี้ยเนาะ
เป็นถ้วยรางวัล ใช่ครับ เป็นถ้วยรางวัล
ค่ะ
<coughs> ที่ยิ่งใหญ่
อืม
ที่สุดของนักฟุตบอล
ค่ะ
ก็เป็นทางด้านโรดี้นะครับ
อ๋อ
มิดฟิลด์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่กำลังเจ็บอยู่ได้รับไป ก็ต้องบอกว่าคำไม้เท้า
อืม
ขึ้นเวทีรับรางวัลกันเลยนะครับ แล้วก็มีประเด็นคือทางด้านเรอัลมาดริดเนี่ยเขาก็ไม่ได้ส่งนักเตะมาที่งานนี้เลยนะ
อืม
อืม แล้วก็จะมี เอ่อ ถ้าในส่วนของผู้หญิงนักเตะยอดเยี่ยมของผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็นไอตาน่าบอนมาตินะครับของทีมบาร์เซโลนานะครับ แล้วก็ทาง รางวัลแกตมุลเลอร์โทฟี่นะครับนักเตะกองหน้ายอดเยี่ยมเนี่ยก็จะเป็นทางด้านแฮร์รี่เคนกับ เอ็มบัปเป้นะครับที่ทำไปคนละห้าสิบสองประตูในฤดูกาลที่แล้ว นะครับส่วนผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมก็จะเป็นยาเอ่อหรือว่าถ้วยยาชินโซฟิ ยาชินโทฟี่นะครับผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมเนี่ยก็จะเป็นทางด้านเอมิลิโนมาร์ติเนสนะครับผู้รักษาประตูของแอสตันวิลล่า นะครับ
ค่ะ
อืมประมาณนี้ส่วน <coughs> นักเตะทีมชาติไทยอายุไม่เกินสิบเจ็ดปีเนี่ย เอ่อในชิงแชมป์เอเชียนะครับรอบสุดท้ายเนี่ยก็มีลุ้นไปบอลโลกในสมัยเป็นสมัยที่สามนะครับหลังจากที่ผ่านเข้ารอบ เอ่อสิบหก สิบหกชาติสิบหกทีม นะครับแล้วก็จะเอาแปดทีมเลยเพื่อจะไปบอลโลกนะ
อืม
ก็ครึ่งๆเลยมีโอกาสสูงเหมือนกันถ้าติดหนึ่งในแปดได้ นะครับ อืม
หายหมดแล้ว สวัสดีค่ะ ก็ชวนพูดคุยกันได้นะคะ เนาะใครอยากคุยประเด็นไหน
หมดแล้ววันนี้
<laughs> ก็สามารถทักเข้ามาได้นะคะ วันนี้จริงๆแล้ว ขอต้อนรับน้องแมวหนึ่งท่านด้วย
น้องแมว
เออมีน้องแมวมาดูเราตัวหนึ่ง
อ๋อน้องแมว
เออนะคะอ่ะมาคุยเรื่องนี้กันหน่อยเห็นข่าวแล้วเอ้ยไม่คิดว่าใน ในซีกโลก อีกโลกหนึ่งนะโลกตะวันตกใช่ไหมเขามีเรื่องของธุรกิจการไล่ผีอ่า
ฉันเอง
<laughs> ทำไม ทำไมธุรกิจการไล่ผีเนี่ยถึง เฟื่องฟูนะคะแล้วก็เจริญเติบโตหลายเท่าเลยนะในและยิ่งในอเมริกานะคะไม่น่าเชื่อจริงๆแล้วเนี่ยสแตมเป็นคนดูหนังผีไหม
อืม ดูแต่กลัวนะครับกลัวกลัวแต่ว่าชอบดูหนังผีเพราะว่ามัน
ชอบไหม ชอบแต่ก็กลัวใช่ไหมดูดูหนังผีต่างประเทศไหมคะ
ใช่ ดูครับยิ่งต่างประเทศเนี่ยยิ่งดูเลยพวก Conjuring พวกอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าผมชอบหนังผีที่มันแบบ
อืม
มันทำมาจากเรื่องจริงอ่ะ
อืม
อืม
Conjuring นี่เรื่องจริงใช่ไหม
ใช่ครับ ก็เป็นนักไล่ผีเหมือนกันเนี่ยแหละ
อืม เออ
อืม
จริงจริงจริงดูระหว่างหนังผีไทยกับหนังผีต่างประเทศอ่ะมันมีความแตกต่างกันเหมือนกันนะ
อืม ครับ
เออเออเออเท่าเท่าที่สังเกตนะคะหนังผีต่างประเทศอ่ะจะเป็นในเรื่องของ เขาเรียกว่าปีศาจใช่ไหมแล้วก็เป็นในเรื่องของความเชื่อ
อืมซาตานอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าชาวยุโรปอืม
เออถ้าเราถ้าเรามีความเชื่อ เออจริงๆมันก็ไม่ค่อยห่างกันเท่าไหร่แต่ว่าแต่ว่าทาง ทางหนังผีต่างประเทศเนี่ยมันมันจะเป็นไปในถ้าเกิดว่าเป็นในโซนยุโรปอะไรเงี้ยนะมันจะเป็นในเรื่องของความเชื่อแล้วก็เราเราสามารถที่จะเหมือนแบบกำจัดกำจัดผีร้ายเองได้ที่มันมันไม่เหมือนกับ
อืม
หนังผีไทยอะที่
อืม
จะพูดยังไงดีมันมันเหมือนแบบแหวงเงี้ย
คือหนังผีไทยนี่มันก็
เออ
ส่วนใหญ่ก็มาจากความเชื่อเหมือนกันนะ
อืม
ในในในเรื่องของ สิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยหมายถึงว่าในมาจากเอ่ออดีตชาติที่มันแบบยังมีอยู่หรือว่าเป็นความเชื่อในเรื่องของเอ่อดนตรีหรือของมีคู่หรืออะไรเงี้ยอืม
มันมันมี detail เล็กๆน้อยๆอ่ะแตกต่างกันอยู่แต่ทีนี้เราจะมาดูกันว่าเอ๊ะทำไมการไล่ผีของทางฝั่งตะวันตกนะคะของทางโลกตะวันตกที่เขาเอ่อดูเหมือนเป็นประเทศเขาคือประเทศที่เจริญแล้วใช่ไหม
อืม
อ่าทำไมธุรกิจการไล่ผีอ่ะมันถึงดูเฟื่องฟูแล้วก็ยี่สิบปีผ่านมาเนี่ยเอ่อพบว่าจำนวนนักไล่ผีในอเมริกานะคะ
ครับ
ตัวเลขเนี่ยเติบโตขึ้นนะคะอย่างต่ำเนี่ยมีการเติบโตขึ้นถึงสิบเท่าด้วยกันนะ
สิบเท่าเลยนะเฮ้ยต้อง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 บอกอย่างนี้ก่อนนะอันอันอันนี้
เออ อืม
โปรยก่อนก็คือแต่ละประเทศเนี่ยมีเรื่องพวกเนี้ยที่แตกต่างกันออกไปนะอย่างเช่นอเมริกาเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของถ้าแบบประวัติศาสตร์หรือว่าอะไรมันจะเป็นแบบพวกแดร็กคิวล่าพวกอะไรอย่างงี้ไหมพี่แบบเป็นผีอะไรแบบประมาณนั้นนะผีประจำประเทศของเขาอ่ะเออถ้าเป็นของไทยก็จะเป็นแบบพวกผีนางรำผี
อ่า อืม เออมันก็คล้ายๆแบบ ปีศาจอะไรอย่างเงี้ย อืม ผีไทยมีเยอะเหมือนกันนะ
เออมีเยอะ <laughs> กระหังกระสืออะไรเงี้ย
<laughs> เยอะ เยอะมากแปลกแปลกสปีชีส์เยอะมาก
อืมถ้าญี่ปุ่นมันก็จะ แยกไปอีก อืมแต่ละประเทศก็
แต่ว่าไม่รู้ว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีการสำรวจคนที่เรียกว่าทำธุรกิจได้ไหมคนที่ทำอาชีพแบบเนี้ยแบบไล่ผีหรือว่าธุรกิจเอ่อทำนองเนี้ยไม่รู้ว่ามีผลสำรวจหรือเปล่าว่ามีอยู่กี่เจ้ากี่คนมีการเจริญเติบโตทางด้านแบบนี้เท่าไหร่อะไรเงี้ยไม่แน่ใจว่าประเทศไทยสำรวจไว้ขนาดนั้นไหม
มีหลากหลาย อืม ถ้าหมอผี ถ้าหมอผีในประเทศไทยเออถ้าถ้าในประเทศไทยนี่คือหมอผีไหมพี่แบบที่เขาเรียกกันพวกทำคุณไสยหรือแบบอะไรเงี้ยอันนี้คือหมอผีไหม
อืม จริงๆก็มีหลายแนวมากอะมีหลายแนวหลายแบบอย่างเอ่อที่ดังๆเลยหมอปลาใช่ไหม
อืม อืม
หมอปลาอันนั้นก็อันนั้นก็คือไล่ผีโดยเฉพาะปัจจุบันก็ยังไล่ผีออกทีวีอยู่ใช่ป่ะ
ครับ อืม
แล้วก็เอ่มหมอบีอันนี้ก็เป็นเหมือนแบบสื่อวิญญาณที่ไม่เชิงไล่จริงมันแตกมัน
ครับ ทูตทูตวิญญาณ
เออทูตสื่อวิญญาณมันเยอะแยะมากในประเทศไทยค่อนข้างมีความหลากหลายแต่ว่า
ครับ อืม
สำหรับเรานะคะเออเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นความบันเทิงได้ไหม <laughs> มันก็เป็นความน่าสนใจชนิดหนึ่งเป็นเป็นแบบของประเทศไทยอ่ะต้องเป็นว่า
อืมอืมอืม
Amazing ได้เหมือนกันนะ
พี่เคยเจอไหมพี่ พี่พี่นุ้ยเคยเจอเคยเจอเรื่องแบบนี้ไหม
Amazing Thailand ได้เหมือนกันนะ ไม่เคย
เรื่องวิญญาณ
ไม่อืมไม่เคยนะคะแต่ว่าเคยอันนี้เราเราเล่าถึงประเทศไทยก่อนใช่ไหม
อืมอืม
คุณผู้คุณผู้คุณผู้ชมมีประสบการณ์ในเรื่องผีไหม
อืม
แบ่งปันกันได้นะคะถ้าเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราเจอแบบ เอ่อสิ่งที่อธิบายไม่ได้ล่าสุดเลยนะคะที่ค่อนข้างแบบว่าก้ำกึ่งก้ำกึ่งอ่ะมันก็เหมือนเป็นอาการคล้ายๆกับฝันฝันแล้วก็
ครับ
แพนิคเหมือนกันนะเหมือนแบบ
อืม
เวลาเราอยู่คนเดียวแล้วเรากลัวคือทุกคนต้องมีการกลัวความมืดถูกปะ
อาครับ
เออแล้วเรากลัวมากๆแล้วก็อยู่คนเดียวด้วยนะคะไม่รู้กลัวอะไรเหมือนกันแต่ว่าพออยู่ในความมืดแล้วก็อยู่คนเดียวก็คือมันมีความกลัวไม่รู้ว่ากลัวผีหรือกลัวคนหรือกลัวอะไรแต่สรุปมันคือความกลัวนะคะแล้วก็เผลอหลับไปอะไรอย่างเงี้ยมันมีแบบอาการแบบจุกจุกอกแน่นอกเหมือนแบบเหมือนแบบมีคนมานั่งทับหรือมีคนมากดเหมือนกันนะ
อืม หรือข้าวติดคอ
เออหรือว่ากินเยอะเกินไปก็อันเนี้ยก็ไม่รู้
<chuckles> หหายใจไม่ออก
เออกินเยอะเกินไปแบบอาหารตีขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ <chuckles>
มันก็คือแยกไม่ออกแต่แต่มันรู้สึกแบบเหมือนแบบมีคนมากดมาจุกที่หน้าอกมาทับที่หน้าอกอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ขยับตัวไม่ได้อันนี้ความจริงมันเคยอ่านดูมันก็มี
ครับอืม ๆ อืม <coughs> อืม
มันก็มีคำบรรยายทางการแพทย์เหมือนกันแต่จำไม่ได้แล้วว่าว่าเรียกว่าอะไรอ่ะเออมันก็คล้ายๆแบบนั้นแต่ว่า
ครับ อืม กล้ามเนื้อยึด หรืออะไรอย่างเงี้ย ที่เขาบอกเป็นผีอำเนี่ย ทางการแพทย์เขาจะบอกว่า
เออใช่ใช่
มันจะเป็นแบบกล้ามเนื้อยึด เวลาเหมือนกับเราพักผ่อนไม่เพียงพอ หรืออะไรประมาณนั้นไห่ม?
ใช ใช่ใช่ก็จะเจอล่าสุดก็แค่ประมาณนั้นเออแต่ว่ารวมๆแล้วมันก็คือความกลัว
อืม ๆ อืมๆ <coughs> อืม
อ่ะตามเคยไหมเธอเธอบอกว่าเธอมีประสบการณ์ใช่ไหม
เคยต ตอนมัธยมอะ ผมเคยไปเข้าค่ายพุทธบุตร
อืม
ครับ พุทธบุตร ก็เหมือนกับค่ายธรรมะ อะไรเงี้ยครับ สามวันสองคืน
อืม ค่ะ
ก็เหมือนกับเราก็เป็นเด็กซนเนาะ
อ่าเข้าค่ายที่วัดเหรอ
ตอนกลางคืนก็ไม่นอน ใช่ ที่วัดครับ ที่วัด แล้วเป็นวัดที่แบบอยู่นอกตัวเมืองอะ
อืม
เป็นแบบวัดแบบในป่า ในสวนแบบ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันแบบ
อืม
มันไกลอยู่ตีนเขา อะไรอย่างเงี้ยครับ <coughs> ก็เหมือนกับเป็นเด็กซน
อื ม
แล้วทีนี้เหมือนกับ
จังหวัดอะไรคะ
พูด พูดได้ใช่ไหมราชบุรีราชบุรีครับ
พูดได้สิอ๋อ อืมอืม
อืม
ค่ะ
ก็ มันแถวนั้นน่ะมันเป็นสุสานด้วยนะ สุสานแบบคนจีนแบบที่เขาแบบ
อืม
อืม
สุสานสุสานฝังศพของคนจีนใช่ไหมอืม
<coughs> ใช่ที่ ที่เขาไปเชียงเม้งกัน ไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ก็อยู่ละ ละ ละแวกนั้น
ค่ะ
ก็เหมือนกับโดนไล่มานอน พอพอซนไม่นอน
อืม
อาจารย์เขาก็เลยไล่ให้มาอยู่ที่
อืม
<coughs> ลานประชุม ลานกิจกรรมเนี่ยแหละ
อืม
เอ่อ พวกผมก็แบบก็ยังเล่นกันอยู่ อย่างเงี้ยครับ จน ผมเห็นเป็น น่าจะผู้หญิงผมสั้นเนี่ยเดิน เดินมา คือ คือต้องบอกรอบ รอบอาคารเนี้ยมันจะเป็นต้นไม้สูงประมาณตัว ครึ่งตัว
เออ
บังอยู่นะ ผมก็เห็นเขาเดินมา ผมก็แบบบอกเพื่อน อย่างเงี้ย ก็แอบกัน ผมก็ไปแอบหลังเสา นึกออกไหมครับ
อืม
แล้วก็เห็นผู้หญิงเขาเดินมา พอมันแบบสิ้นสุดเสาเงี้ย ผมก็พลิกตัวเพื่อจะไปดูว่าเขาเดินไปไหนต่อ อย่างเงี้ย แต่ว่าพอพลิกมาแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีใครแล้ว
อ่าฮะ เขาหายไป
เขาหายไป
มันมืดมากใช่ไหม
ผมก็ ใช่ มันตอนมืดครับตอนนั้น แต่เป็นผู้หญิงเห็นเลยว่า
อืม
เห็นหน้าเห็นอะไรเลยนะครับ
อ
นุ่งขาวหมดเลย
ืม
ก็คือเสื้อขาว อืมแล้วก็เดินมาแล้วก็หายไป
เออ
ผมก็ไม่รู้ว่าเขา ข ก้มไปผูกเชือกรองเท้าก็ไม่น่าใช่ เพราะว่าก้มไปนานเหลือเกิน เห็นไม่ขึ้นมาสักที
<chuckles>
ก็เลยคิดว่าอ๋อ
เออ
น่าจะ น่าจะใช่ อืม
น่าจะแหละใช่ไหมแล้วแล้วแล้วทำไงต่อตกใจ
น่าจะน่าจะ ผมก็บอกว่าตกใจก็บอกเพื่อน เพื่อนก็บอกว่า
อืม
"โอ้ ตาฝาดแล้วถ้างั้น" อะไรเงี้ย ก็เล่นกันต่อ
เพราะว่าเธอเห็นคนเดียว
ใช่ แต่ว่าด้วยความที่อยู่กับเพื่อนเยอะไง
อืม
ผมก็เลยแบบ อะ โอเค ตาฝาด อะไรเงี้ยมั้ง แต่เห็นจริง ๆ เห็นแบบค่อย ๆ เดินมาแบบ
อืม ลอยได้ไหมลอยได้ไหม
ไม่เห็น เพราะว่าต้นไม้มันบังอยู่ มันเห็นแค่ครึ่งตัว
อ๋ออื
<clears throat> อืมนะแล้วเขาก็หายไป
มอืม
ผมก็
อันนี้ตั้งแต่ตอนเด็กๆใช่ไหม
ยังหาคำตอบไม่ได้ ก็ประมาณ เอ่อ สิบ ปีที่แล้วได้ครับ
อืมอันนี้ก็เป็นประสบการณ์การเห็นผีเห็นวิญญาณเนาะแต่ว่า
หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <chuckles> ครับ
เออใช่หรือเปล่าก็เราทั้งสองคนก็คือยังสงสัยอยู่ว่า
มันหาคำตอบไม่ได้ เรื่องแบบนี้มันยัง
เออ
มันยังหาคำตอบไม่ได้อืมครับ
ใช่ไหมใช่หรือเปล่าใช่ไหมคะเราก็ยังไม่ถึงกับต้องไปปรึกษาสิ่งที่เรียกว่าหมอผีหรือการไล่ผี
อืม <coughs> อา
มันก็ยังไม่ขนาดนั้นแต่มามาดูข่าวนี้กันหน่อยสำหรับที่อเมริกานะคะ
ครับ อืม <coughs> อืม
หลายๆคนอาจจะคิดว่าสมัยนี้แล้วนะคะคนหัวสมัยใหม่เนี่ยชีวิตการมีชีวิตความเป็นอยู่ในประเทศไทยเนี่ยอาจจะทำให้รู้สึกว่าพอพอพอพูดถึงเรื่องนี้หลายๆคนก็อาจจะคิดไปถึงเรื่องของการงมงายเนาะเพราะว่าด้วยเทคโนโลยีด้วยการเป็นโลกดิจิทัลไปแล้วอะนะคะแต่ว่าคนที่เชื่อในเรื่องของการเหนือสิ่งที่เรียกว่าเหนือธรรมชาตินะคะ
อืม
มันก็มีหลากหลายมิตินะคะ
<coughs> ครับ
โดยเฉพาะในเรื่องของโลกตะวันตกเนี่ยนะคะ
อืม
คนก็เอ่ออาจจะไม่คิดว่าเขาเชื่อเรื่องอะไรแบบนี้กันอยู่เยอะมากพอสมควรนะคะ
ครับ
นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในตามเนื้อข่าวนะในรอบสิบปีที่ผ่านมานะคะสื่อตะวันตกหลายเจ้านะคะจากจากทั้งสองฟากเลยจากฝั่งของมหาสมุทรแอตแลนติกนะคะก็มีรายงานซ้ำๆว่าในโลกตะวันตกนะคะไม่ว่าจะเป็นประเทศอิตาลีฝรั่งเศสอังกฤษอเมริกานะคะก็มีความต้องการในเรื่องของบริการไล่ผีมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง
<coughs> อืม <coughs>
อ่าอันนี้แม้ว่าจะไม่มีตัวเลขที่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะแต่ว่าเอ่อแต่ละแต่หน่วยไล่ผีของศาสนจักรที่อเมริกาเนี่ยนะคะมีสมาชิกเพิ่มขึ้น
ครับ อืม
อ่ามากถึง ยี่สิบ คนด้วยกันราวๆสิบปีที่ผ่านมานะคะในรอบสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขกลับเพิ่มมากขึ้นนะคะจากข้อมูลตรงนี้แหละนะคะที่ที่ที่ว่ามีความสงสัยว่าหลายๆคนจะมองว่าคนที่เชื่อเรื่องผีนะมีปัญหาสุขภาพจิตไหมนะคะแต่ว่าคนเหล่านี้จำนวนไม่น้อยนะเขาก็บอกว่าตัวเองไม่มีปัญหาสุขภาพจิตแต่ว่าเป็นการที่โดนผีเข้าจริงๆแต่ในความเป็นจริงนะคะเรื่องนี้เนี่ยนักจิตวิทยาเขาก็ประเมินเอาไว้เหมือนกันว่าคนที่บอกว่าโดนผีเข้าอ่ะ
อืม ครับ อืม
เออสมมุติว่ามีอยู่ ห้าพัน คนใช่ไหม
ครับ
นะคะ จะมีคนมากถึง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนที่สามารถอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นได้ว่าเป็นปัญหาสุขภาพจิต นั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่า ใน ห้าพัน คนนะคะ จะมีคนคิดว่า ถูกผีเข้า แต่ว่าจะมีเพียงหนึ่งคนเท่านั้นที่อาจจะโดนผีเข้าจริงๆ คนเหล่านี้อย่าง อย่างที่บอกไปว่าอาจจะ ห้าพัน คนอ่ะ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนนะคะ
อืม
ก็คือว่ามีปัญหาทางด้านสุขภาพจิตจริงๆ
เอา
นะคะ
ครับ
แต่ข้อมูลที่เปรียบเทียบข้างต้นเนี่ย พอ พอมาพูดถึงคำถาม ถาม อันนี้คือไปถามพระไทยในเรื่องของไทยใช่ไหม
อืม
แต่พอเอาคำถามเนี้ยมาถามที่ศาสนจักรนะคะ หรือทางตะวันตกนะคะ
ครับ
พวกเขาเนี่ยกลับยอมรับมาตรงๆเลยว่าผีเนี่ยมีอยู่นะคะ แน่นอนว่าศาสนาจักรอ่ะ
อืม
ก็มักที่จะเอ่อมองมองอีกด้านนะ ศาสนาจักรนะคะ ฝั่งฝั่งโปรเตสแตนต์นะคะ หลายๆนิกายก็ยอมรับว่าการดำรงอยู่ของผีเนี่ยที่ชัดเจนและโดดเด่นที่สุดนะคะ คือนิกาย เพนตาคอส นิกายเพนตาคอส อันนี้เขามีการไล่ผีกันแบบจริงจังเป็นปกติเลย
อืม ครับ
และจริงๆนักวิ นักวิชาการด้านศาสนาเนี่ยก็ให้ความเห็นว่าจริงๆแล้วนะคะ ศาสนาจักรเนี่ยก็มีการเริ่มขยาย ขยายตัวในเรื่องของการไล่ผีมากขึ้น เพราะว่าอะไรเพราะว่าตลาดเนี่ยมันต้องการคนที่ไปไล่ผีไปสู้กับการไล่ผีจากคนที่คิดว่าตัวเองเนี่ยโดนผีเข้า
อืมครับ อืม
ก็คือพอมีความต้องการสูง เขาก็ผลิต บุคลากรด้านนี้ออกมาเยอะตามตลาด เออประมาณนั้นนะคะ
ครับ อืมอืมอืม
หากถามว่าทำไมนิกายนี้เนี่ย ถึงมีการขยายตัวในเรื่องของความต้องการของคนไล่ผีเยอะขึ้นนะคะ เอ่อเขาก็มองว่าศาสนาจักรที่ ไม่ไล่ผีเองนะคะ เอ่อพวกพวกศาสนิกชนที่บอกว่าโดนผีเข้าเนี่ย เขาก็จะต้องไปหาที่พึ่งที่อื่น ศาสนาจักรก็เลยต้องมารับหน้าที่รับบทบาทตรงนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
แผนกไล่ผีของศาสนาจักรเนี่ยนะคะ ก็มีความเชื่อ เอ่อมีความเชื่อแบบทางการว่าเป็นแผนก เขาเรียกเขาเขาก็ไม่ได้เรียกตัวเองว่าแผนกไล่ผีนะเขาเรียกว่าเขาเรียกตัวเองว่าเป็นแผนกปลดปล่อย
อ่าปลดปล่อย
เอ อเขาอาจจะคิดว่าคนที่โดนผีเข้าอ่ะ
อืมอืมอืม
มีความอัดอั้นเก็บกดอัดอั้นอะไรบางอย่างเขาก็จะมาปลดปล่อยตรงนั้นให้
ครับ อืม
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะซึ่งเขาก็บอกว่าแผนกเนี้ยก็เป็นแผนกคล้ายๆกับเป็นเรื่องของการเยียวยารักษา
อืม
อ่าทั้งเยียวยารักษาคนที่โดนผีเข้าด้วยแล้วก็เยียวยารักษาศาสนาจักรให้คงอยู่ด้วย
ครับ
อ่าแต่ว่าพิธีกรรมก็ไม่ได้ดุเดือดแบบในหนังที่เราเคยเห็นหนังผีฝรั่งหนังอะไรมันน่ากลัวมากใช่ปะ
อืม
เรื่องจริงแล้วมันก็อาจจะไม่เป็นขนาดนั้น เพราะส่วนใหญ่นะคะก็จะมีเป็นแค่เรื่องของการสวดมนต์ไล่วิญญาณร้ายให้ออกไปจากร่างผู้ป่วย
ครับ
ประมาณนี้
อืม
นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วนะคะศาสนาจักรเนี่ยเขาก็มีระเบียบของการเข้มงวด พอควรเลยนะนะคะ
อืม
เพื่อที่เขาจะ ไม่โดนกล่าวหาว่างมงายอะนะคะ เพราะว่าแหล่งข่าวจากทุกประเทศเนี่ยก็บอกตรงกันว่าศาสนาจักรเนี่ยจะไม่ยอมไล่ผีง่ายๆ
อืม
แต่ว่าศาสนาจักรเนี่ยจะไล่คนเหล่านี้ให้ไปหาหมอให้ไปหาหมอด้วย
<chuckles> อืม
เออถ้าหมอรักษาไม่หายก็คือสมมุติถ้ามีอาการผีเข้ามา ศาสนาจักรก็จะให้คุณไปหาหมอก่อน
ไปหาหมอ
เออว่าคุณ
เออ
ยังไงตัวร้อนไหมตัวร้อนตาลอยหัวฟูอะไรอย่างเงี้ยเปล่า
อืมครับ
ถ้าหมอรักษาไม่หายจริงๆนะคะก็ให้เอาใบรับรองแพทย์มายืนยันทีนี้เนี่ย ทางศาสนาจักรนะคะก็จะจัดการต่อให้ซึ่งมันก็เป็นมาตรการที่สอดคล้องกับสถิติที่ว่าไว้ว่า คนเนี่ยโดนผีเข้า ห้าพัน คนนะคะแต่ว่าสมมตินะมีสถิติว่า ผีเข้า ห้าพัน คนนะคะแทบจะเกือบ ห้าพัน คนก็คือ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนเนี่ยก็คือพบว่าทางการแพทย์เนี่ยก็ระบุออกมาเลยนะคะว่ามีปัญหาในเรื่องของสุขภาพจิต
ครับ อืม
แต่ถ้าเป็นกรณีที่ยกเว้นจริงๆนะคะทางศาสนาจักรก็ยินดีที่จะ รับ วิญญาณผู้ป่วยรับรับคนป่วยที่เขาบอกว่ามีผีเข้าเนี่ยมารักษาต่อให้
อืมครับ
นะคะ ทีนี้เนี่ยแม้ว่าจะขึ้น เอ่อจะขึ้นพิธีการเหล่านี้ว่าเป็นการไล่ผีนะคะแต่ว่าศาสนาจักรเขาก็มีขั้นตอนตามที่ว่ามาข้างต้นอ่ะเออนึกว่ามันโอเคนะนึกว่าเอ้ยมันก็มันก็ชัดเจนว่า เอ่อยังไงอ่ะมันดูเป็นขั้นเป็นตอนชัดเจนดีที่เออที่
อืมมันเป็นขั้นเป็นตอนคือคุณว่าไปดูหาหมอมาก่อนนะต้องอะไรอ่ย่างนี้ก่อนสุดท้ายแล้วสมมติถ้ามันแบบ
ใช อืม
อ่าการแพทย์มันมันไม่มันมันตอบโจทย์ไม่ได้อย่างเงี้ยก็
อ่าคุณถึงจะมาทางเราแล้วเราก็จะช่วยจัดการให้อะไรแบบนี้นึกว่ามันโอเคเลยนะคะมันน่าจะ
อ่า ครับอืม
ทางประเทศไทยก็น่าจะมีแบบนี้เหมือนกันอะนะคะแต่ว่าเอ่อ
ครับ
วิธีการเหล่านี้รวมๆแล้วอ่ะเขาก็ตีเอาไว้ว่าศาสนาจักรเองเนี่ยนะคะที่จัดทำวิธีการแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยทำให้เขามองว่าก็ทางศาสนาจักรก็ไม่ยอมรับว่าโลกนี้เนี่ยมีผีแต่กลับมีแผนกไล่ผีหรือที่เรียก
อืม
หรือที่เขาเรียกแผนกตัวเองว่าแผนกปลดปล่อยเนี่ยนะ
อืม
เอออย่างจริงจังแล้วก็เติบโตมากขึ้นนะคะ
ครับ
แม้ที่จะ แม้ว่าจะไม่เรียกแบบเป็นแผนกไล่ผีตรงๆนะคะแต่ว่ามันก็เป็นความคลุมเครือที่แบ่งรับแบ่งสู้กันตามศาสนา ที่มันมีมาเป็นพันๆปีละปกติเวลาเราดูหนังอันนี้เราก็ไม่เคยแบบว่าไปสัมผัสโลกวิญญาณของต่างประเทศนอกจากผ่านภาพยนตร์ผ่านหนังอะเนาะ
ครับ อืม
เออถ้าเกิดใครที่ไม่เชื่อในพระเจ้านะ
อืม
เออ ปีศาจเนี่ยจะมาเข้าแล้วก็จะมาต่อสู้
อืม
เออสุด
ครับ
สุดท้ายคนที่มีความเชื่อในเรื่องของศาสนาก็จะชนะปีศาจเหล่านี้ได้
ครับผม
นะคะแต่ว่าอย่างน้อยๆนะคะสำหรับคนจำนวนมากเลยก็ยังมองมองว่าศาสนาเนี่ยก็มีหน้าที่ รับจบในเรื่องต่างๆทุกเรื่องนะคะถือว่าเป็นสถาบัน ที่มีอายุยืนนานนะคะแล้วก็ปรับตัวได้กับโลกสมัยใหม่
ครับ
แก้ปัญหารับจบได้ทุกปัญหาแต่ว่าสุดท้ายคำถามก็คือผีมีจริงหรือเปล่าอันนี้ก็ตอบไม่ได้อย่างชัดเจนเนาะ
อืมครับ
นะคะ ทีนี้เนี่ยความสำคัญเนี่ยมันอาจจะมีการถามว่าแล้วการไล่ผีนั้นเนี่ยนะคะทำให้เป็นปัญหาในชีวิตของคนที่คิดว่าตัวเองเนี่ยถูกผีเข้าอ่ะคืออาการอ่ะมันหายไปจริงๆหรือเปล่า
อืม
เอออันนี้ก็ เออถ้าเราถ้าเราสมมุติเราเรานึกแทนตัวเองว่าถ้าเราถูกผีเข้าแล้วเราได้รับการรักษาทั้งทางจากโรงพยาบาลก็แล้วจากทางศาสนาก็แล้วนะ
อืม อืม อืม
เราต้องหายแล้วแหละ
อืม
<laughs> ใช่ปะ
ไม่แต่บางบางคนเขาก็อาจจะแบบเกิดการ
เออมันก็น่าจะดีขึ้น
panic หรือเปล่าพี่ไม่
อืม
อาจต่อให้ได้รับการเยียวยาทั้งสองสองสองด้านแล้วเนี่ย แล้วสุดท้ายอะไรล่ะที่มันเป็นการันตีว่าเออเราหายแล้วจริงๆเราไม่โดนแล้วจริงๆสมมติถ้าเป็นกรณีเนี้ยนะ เออเขามันก็มันให้คำตอบไม่ได้อะพอมันเป็นเรื่องแบบพวกเนี้ย
อืม ใช
มันไม่มีอะไรแบบ
่
ยืนยันได้
เอ๊ะมีอยู่ท่านหนึ่งนุ้ยจำไม่ได้ว่าเป็นคำพูดของใครนะคะแต่ว่าเมื่อเร็วๆนี้ที่ที่เขามีประเด็นในเรื่องของ หมอดูอ่าหมอดูความความเชื่อของ
ครับ
เอ่อที่ที่เขามีประเด็นคนตื่นธรรมอ่ะที่เขาไปออกรายการดังรายการหนึ่งแล้วก็มีหมอดูกับเขามา
อ่าอืม
มาถกกันเรื่องความเชื่อทาง เรื่องพิธีกรรมอะไรพวกเนี้ยนะคะอ่าหลายคนก็มีมันมีอยู่คนหนึ่งที่พูดไว้ว่าบางทีนะคะ
ครับ
เรื่องของอาชีพหมอดูที่ อันนี้คือไม่ได้ลบหลู่หรือว่า จะไปเป็นประเด็นพิเศษอะไรนะแต่ว่ามันเป็นความจริงที่ เอ่อคนที่ไปปรึกษาหมอดูอ่ะเขาก็จะมีปัญหา ในเรื่องของชีวิตเนาะไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะไม่การเงินก็สุขภาพก็ครอบครัวอะไรแบบเนี้ย
ครับ อืม
เออแล้วก็มีคนพูดว่าเพราะเพราะว่าการไปหาหมอดูบางทีนะ มันง่ายแล้วมันก็มีราคาถูก
อืม
กว่าการไปพบ จิตแพทย์
อ่า ครับ
เอออันนี้ก็เป็นใช่ใช่มันมันก็เลยทำให้
ก็จริง
จะเรียกว่าธุรกิจหมอดูได้ไหม ก็ มีการเจริญเติบโต เหมือนกันนะคะคล้ายๆกับเรื่องนี้เลยคือมันพิสูจน์ให้เห็นข้อเท็จจริงไม่ได้เหมือนเรื่องนี้ที่ว่า
ครับ ครับ
ผีมีจริงหรือไม่มีจริงแต่ว่า
อืม
ธุรกิจหรือว่าเอ่อคนที่ทำอาชีพของการไล่ผีนะคะศาสนาจักรก็ลงมาทำตรงนี้เองด้วยอ่ะ
ครับ
มันกลายเป็นธุรกิจที่บูมมีคนที่ทำอาชีพนี้มีสมาชิกเพิ่มมากขึ้นมันก็
อืม
ล้อไปกับสิ่งนี้ก็ก็อยู่กันแบบ แบบนี้ไปเอาที่สบายใจเออ <laughs> ใช่ไหมใช่ไหม
ครับ เออ อืมอืม
คุณหน้าค่ะมีมีประเด็นอะไรเพิ่มเติมไหมอืม
ไม่มีแล้วมีมีมีใครเคยเจอสิ่งที่ พูดไม่ได้ไหมว่าหมายถึงว่าสิ่งที่เราไม่รู้จะเรียก
พูดได้ไหมหรือพูดไม่ได้
สิ่งที่เราไม่รู้ว่าจะเรียกมันว่าอะไรไหม วิญญาณอ่ะมีใครเคยเจอวิญญาณไหม
เออ คุณมีอีกเหรอมีเคยเจออีกใช่ไหม
ไม่มี จริงๆผมเคยเจอนะแต่ว่าเป็นผีอำแต่อันเนี้ยเห็นแบบอันเนี้ยมันก็
เออ เออ
ให้คำตอบไม่ได้ก็คือ เหมือนกับพี่นุ้ยเลยขยับตัวไม่ได้มองไป
อืม อืม
คือผมมาเคยเจอแบบมองไปปลายเท้าเนี่ยพอโดนเหมือนกับโดนผีอำที่เขาเรียกว่าผีอำเนาะ
อืม
มองไปปลายเท้าเนี่ยเห็นเป็นเงาดำๆแบบนั่งอยู่กลางห้องอะไรเงี้ยแล้วพอเราสวดมนต์ปั๊บก็มีคนแบบภาษาอะไรก็ไม่รู้สวดตาม
อืม
อย่างเงี้ยเคยผมเคยเจออยู่รอบหนึ่ง
โอ้ โอ้
ก็หาคำตอบไม่ได้ว่ามันคืออะไร
โอ้ อืม
อืมแล้วก็เห็นเขาบอกว่าแถวนั้นมันแบบเมื่อก่อน มันจะสมัยนานมาแล้วอะนะ
อืม
มันจะแบบเขามีฆ่าพวกต่าง ต่างด้าวอะไรเงี้ยแล้วไปโยนศพทิ้งไว้แถวนั้นเยอะ ทุ่งรังสิตนะครับลองลองไป
ค่ะ
search ข้อมูลน่าจะมีอยู่ทุ่งรังสิตนั่นแหละเมื่อก่อนผมอยู่แถวนั้นแล้วแบบ
เออ
มันก็เออมันอาจจะเป็นภาษาที่ผมได้ยินข้างหูหรือเปล่านะ
เออ
เออ นั่นแหละผมผมหาคำตอบตรงนั้นไม่ได้แล้วก็ไม่รู้ว่าอาอาการแบบนี้มันคือโดนผีอำหรือมันเป็นที่ร่างกายของเราเองอันเนี้ยอันนี้อันนี้ไม่รู้
โอ้เราคุยกันพอดีในช่วงของเทศกาลฮาโลวีนเลยนะ
เออก็เดี๋ยวอย่างที่เคยเคยเคยเล่าไปเนาะว่าเทศกาลฮาโลวีนมันมายังไงอะ
เออ ค่ะ เออ
ไว้เดี๋ยวเราพรุ่งนี้เนาะเราก็หามาเล่ามาอ่านกัน
เอาเรื่องผีมาคุยอีกเดียวอะ
เรื่องผีมาคุยเออเออ
เพราะว่าดูแล้ว
มันใกล้ฮาโลวีนด้วยผมว่า น่าสนใจนะ
ใช่ดูแล้วเหมือนจะมีคนอยากจะมา
อืม
เขาเรียกอะไรมาร่วมเออมาร่วม
คอลแลบ
collab กับเราคุยในเรื่องผีอยู่
เออ เดี๋ยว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  เดี๋ยว <laughs> อย่างที่คุณอาทิตย์บอกไงว่าแบบเออ
ไปหามานะไปหามานะเออ
วาวุ่น Channel เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำให้ดีเดี๋ยวพรุ่งนี้เตรียมระบบมาให้ดีกว่านี้ครับ
ว่าวุ่นว่าวุ่น โอเควันนี้เราต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมมากๆเลยนะคะน่าจะไม่ได้เพชรแต่ว่ามีมีติดตามชมอยู่ทั้ง
ครับ อืม
หก เจ็ด เค ขอบคุณมากเลยนะคะแล้วเรามาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้เราต้องลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ